เล่นยังไงวะ
อยู่เลยนะอยู่เลยนะ
อยู่ครับ
ฮิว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 
ครับ
ปั้นก่อนนะ
เอ๊ะทำไมเลือดน้อยๆวะสามหมื่นหนึ่งอ๋อ มันเท่านี้อยู่แล้วใช่ปะ มาอะ
ประมาณมันเท่านี้เหรอครับ
โอ้โหเฮียวินวินทุบตาย สัตว์
ไม่แม็กมา
อือหือเฮียเอ้ยกูตายก่อน โดนไอแม็กวะโดนลาระบายวะ อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่
อยู่บ้านงานครับ
ปั้นอยู่เนี่ย ปั้น อยู่ตรงปั้นเลย
มันอยู่ในบ้านเรา โอ้โหเฮียโดนฮันก่อน สัตว์เอ้ย ทำไมสู้ฮันไม่ได้วะ
โดน
อันอัน อันมันฟาดหมัดแบบไอ้นี่เลยพี่ท็อป คูณสองยับเลยอะ
ไปด้วยมันเอาปั้น
นะมากำลังวิ่งไป ไอ้เฮียเอ้ยแดนไม่อยู่วะ
ปั้นแตกยัง
ยังยังปั้นอยู่นะ
ยังยัง
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแช่เลยสัตว์นี่
โอ้โหเฮียต่อยแสนหนึ่งไอสัตว์ แรงจังวะ
นะครับ ไหนดีเนี่ย
อ่ะฮัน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 จับไว้จับไว้จับไว้โอ้โหเยี่ยม
ทำไมผมถึงโดนห้ามตีบ่อยจังวะ
แม่รออยู่ เฮียแกไม่ไหวเลยฮะ
อือหือ
โอ้ยตายอะไรเนี่ย หมอเกิดบ้านกันครับ
ไอ้หน่อไอ้หน่อหน่อกล้วย
เร่งแดงนะครับแดงหมด
โอ้หกสิบสอง
เนี่ยจับให้หน่อย
กันบ้านก่อนกันบ้านก่อน
มาแล้วพี่ชาย
ผมอยู่ในวะผมอยู่ในวะ ผมอยู่ในวะ
อุ้ยเหี้ยเกับแตก
ไหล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 
ตีปั้นอยู่ตีปั้นอยู่ แม่งเลยไม่มีหมอวะ
หมอหน่อยหมอหน่อยพี่ ในบ้าน
ผมแก้ครับ
เข้าบ้านเยอะเข้า
อื้อหือ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
บ้านเยอะ สวยดิ
โอ้โหแดดไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมัวแต่ดูหมอสัตว์ อะไรเนี่ย ไม่แดงด้วย
ในบ้านมีไหมพี่
โอ้โหติดสิบสอง แดงไม่มีผมเกิดเองแล้วนะ ผมเกิดหน้าบ้านแล้ว
ในบ้านอะอยู่ในบ้านไหมพี่
ในบ้าน
ในในบ้านไม่ไหวมันมันอยู่เยอะเราเราต้องช่วยกันในบ้านก่อนดิ
เดี๋ยว จะตาม
เอาไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย หมดละหมดละ หมอตายกดกดมือให้หน่อยครับ
ครับ มีไอ้สมสมชัยอยู่พี่สมชัยเล่นหมออยู่
นี่ไงเล่นหมอผมแล้วดิ
เกิดหมอให้หน่อยเกิดหมอให้หน่อยยังไม่แดงเลย
ไปพี่ก่อ
เกิดนะแป๊บนึง บูอยู่
เนี่ยเขาวิ่งดีหายเลย
นะแดงละ
เอาทวนก่อน
อยู่ไหนกันวะ
มาผมแก้ให้
โอ้เหี้ย ไม่ไหววะ พิษแรงเกิน
หายหมดนะ
ใครหายตัววะ
สวย
โอ้ยทำไมหาตัวทวนไม่เจออ่ะทวนมัน ตัว
ไอ้หนอกล้วยไอ้หนอกล้วย
แดงหมดนะครับเร่งแดงกันนะน่าจะรอบเดียวกันปะครับผม
แล้วรอเจอกันครับพี่
ช่วงเร่งแดงเราเนี่ยมันจะชอบโถมบ้านเรา
ผม
อือฮึ
แดงผมยังอยู่อ่ะแต่น่าจะใกล้หมดละ
สหายหมดเกิด
หมออยู่บ้านครบแล้ว
โอ้โห
มันมามันมาว่าแล้วไอ้เหี้ยนี่ จังหวะเราเร่งแดงนี่มันมาทุกรอบ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกันบ้านกันบ้านกันบ้าน
มาแล้วพี่
โอ้โหสามสิบสี่กว่าไม่แตกดูระบาย
เดินไม่ถึงวะ
ไว้แม็กหลบบ้านนินสองตัว
โอ้โหเหี้ยสองตัว สองตัววะ
กันไม่ถึงก็ปล่อยมันได้ทะลวงบ้านมันกิน
โอเค เอาเอาอะไร
เดี๋ยวลงบ้านเดี๋ยวลงบ้านหมดยัง
แล้วเราก็ไม่ต้องเกิด
นั่ง
ได้แดงยังครับ
สวยหมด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 
ยังยังลงหมอหน่อยพี่
แดงแดงอยู่
หมอลงอยู่ครับ
นะเดี๋ยวกันบ้านให้
แดงละลุยต่อ
โอ้โดนทำตีโดนทำตี
โอ้โหเหี้ยทวน
มาดี อ้าวตายได้ไงวะ
เยอะว่ะ
อือหือ ยังมีแดงอยู่ มาอยู่ตรงไหน
โหเหี้ยบ้านเราโคตรเยอะเลย
เคลียร์แดนไม่ได้
บ้านเราเยอะนะ
โอ้
กูจะตายจะตายไอ้สัตว์เกือบแตก แดงหมดแดงหมด เกิดหมอนั่น
เกินมอไหม
อือหือ มันตีปั้นอ่ะปั้นจะแตกแล้วป่ะดูด้วยดิ
มันใหญ่เหรอ
เปิดหมออยู่ผมเปิดอยู่ผมเปิดหมอปั้นแตกใช่ปั้นจะแตก ไปแล้วมัน
เออ
ฮะ
ไปแล้วมันไปแล้วไม่แตกหรอก
แตกเลยเหรอ
มันไปแล้ว ตายแล้ว
โอ้ยเหลือเยอะ โอ้ย โอ้โหตีเป็นแช่ ตีเป็นแช่เลย
ยังไม่แดงเลย
พิษหมื่นสามมั้งนะเมื่อกี้ไอแม็ก
โอ้หน้าหน้าวงเพียบเลยหน้าวงเพียบเลย
โอ้ไอแม็กไม่แตกนะ
แตกแล้ว
แตกหมดแล้ว
เชี่ยสหายกูหมดอีก แดงหมดเหรอ
แตกหมดเลย
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอุระบาย แดนไว้หน่อยครับ
อือหือแดดไม่ติด ผมกดเร็วเกินอ่ะ
ไม่จะ
แตก
เฮียอะไรไม่ได้วะเนี่ยตัววาร์ปอีกแล้วมั้งเนี่ย ไอแม็กไอแม็ก โอ้ยบ้านเราโดนว่ะหมอ
อือหือนั่งแดดไม่ติดว่ะ
ก็หมอบอกนะครับ
หมอนะเคลียร์บ้านก่อนบ้านหมดยังหมดยัง
นินนินสองตัว เหลือสมชัย
เคลียร์หมดยัง
เหลือสมชัย
นะกำลังเดินไป จะถึงมันละ นิดนึง โอ้ย
ขอหมอหน่อยดิพี่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกำลังวิ่งหมอไอสัตว์เอ้ย
เอาดิพี่ฟินิช ไว้
แม่งลุกรัวๆเลย
แดนสยามนี่ทำไมเขาคำรามทุกวันเลยวะ
เฮ้ยหลุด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 หนึ่ง
อือหือ ในบ้านเพียบในบ้านเพียบ อือหือโดนทันก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
ทันพี่โก
โอ้
พี่เน็ต
ร้อยผมแตก รอมันเยี่ยม
โดนยัง ออกแล้วนะออกมานอกบ้านแล้วนะ
ก็หายหมดนี่ มันมาแล้ว แตก
โดดถีบแม่งเลย อือหือหันแม่งคูณ สัตว์ แดงหมดแล้วครับ นะเดี๋ยวเฝ้าบ้านให้หิวเลย โหเก็บหมดเลย ไม่เข้าเว้ยไอสัตว์ ไปไหนวะ
โอ้ยเฮียนัวจัดตรงปั้นมันอะ
ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย เออกูใส่หมัดเวลสองกูก็ต่อยตาย อ่ะมันอยู่ไหนกันหน้าบ้านมันเหรอ
อยู่ในบ้านครับ
อ่ะ
บ้านมัน
โอ้โหแช่โคตรไกลพี่
สวย